สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีอาหารเสริมจากบริษัทซัคเซนมอรที่จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ได้รู้จักกันอาหารเสริมตัวนี้ชื่อว่าทา์เก็ตทา์เก็ตตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ดูแลในเรื่องของดวงตาโดยตรงผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์แล้วจะมีเรื่องของอาการตาแห้งบางทีก็ปวดในลูกตา หลังจากที่มีเพื่อนได้แนะนำให้ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ทาเก็ตตัวนี้ผมรู้สึกว่าอาการเหล่านั้นมันได้บรรเทาลงแล้วยังได้รู้ข้อมูลอีกว่าสำหรับคนที่มีโอกาสเป็นเรื่องของต้อเนื้อต้อลมตาผ้าตาบัวหรือเป็นโรคเกี่ยวกับดวงตาทาเก็ตก็สามารถแก้ปัญหาในเรื่องของสายตาได้ด้วยนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจหรืออยาก ทดลองผลิตภัณฑ์ทาเก็ตจากบริษัทซักเซนมสามารถติดต่อกับนักธุรกิจที่ทำธุรกิจกับซักเซนมหรือตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยได้นะครับขอบคุณครับ